ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม ตอนนี้อยู่ที่ยอดภูทับเบิกแล้ว พักอยู่ที่รสดีรีสอร์ทครับ โทรมาจองคืนละ 1,500 บาทครับผม มีอาหารเช้า เนี่ยก็เดินไปกินตรงนั้นนะ ด้านบนครับผม นี่ฮะ ที่ทานข้าวผม แล้วก็ใครมาติดต่อเรื่องที่พักก็ตรงนี้ได้ ส่วนเต็นท์ตรงแล้วก็กระต๊อบตรงนี้หลังละ 800 บาทครับ อากาศก็ครึ้มๆนิดๆครับ แล้วก็มีหมอกจางๆ แต่บรรยากาศกำลังดีครับ ที่รสดีรีสอร์ทภูทับเบิกครับ เพชรบูรณ์ครับ นี่ห้องของเรา เนี่ยคืนละ 1,500 บาทครับ เนี่ยมีทีวี เตียงก็ สองชั้นนะนิ่มอยู่เหมือนกัน มีพัดลม แล้วก็ด้านในก็เป็นห้องน้ำมีชักโครกครับผม มีระบายอากาศไว้ แล้วก็ ไอ้ที่น้ำร้อนที่นี่เป็นระบบจุดแก๊สนะ ฮะพอเปิดเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เนี่ย เปิดมาปุ๊บ เนี่ยมันจะมีเสียงอะ เนี่ยเป็นระบบ แก๊สครับผม ใช้แก๊สจุด นะฮะเขียนไว้เลยว่าปรับแก๊ส ระดับเท่าไหนครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบระบบเปิดปิดแก๊สครับ จะมีกลิ่นไม่ไหม้ด้วย ถ้าได้กลิ่นครับผม รสดีรีสอร์ทครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจกครับผม ภาพบรรยากาศมาฝากไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ อยู่ที่ยอดภูทับเบิกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวว่าจะไปที่วัดป่าภูทับเบิก แล้วก็ ไปจุด ชมวิวตรงอุณหภูมิครับ แล้วก็จะไปผาหัวสิง แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไป ได้มากน้อยเท่าไหร่ครับ ไปเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม